หมอลำสิริพรเฮ็ดหยัง
เคลียร์
เคลียร์หยัง
เคลียร์กินผัก
กินอีหยังเนี่ย
<laughs> ก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บ โอ้คือกินเป็นตาแซ่บแท้
ได้ได้แต่เคลียร์กันยังวะ
ฮะ
ได้ได้เคลียร์กินผักก็กินหมู
ใส่ให้เบิ่งแหน่
อ่า
ปาดพี่น้องก๋วยจั๊บเต็มถ้วยอาญะเลยบาด
ได้แต่มองกินไม่ได้
บ่
อืม
เป็นของที่แตะต้องไม่ได้
แต่ต้องไม่ได้ยิ่งเป็นช่วงเย็นยิ่งห้ามช่วงเช้าช่วงเช้าพอลุย
เนาะ บ่ เป็นหยังคือกินบ่ได้บ่ให้ฟังแหน่
มันเป็นแป้ง
เปะเป็นหยังอัน เนื่องจากว่าตอนนี้กำลัง
กำลังลดน้ำหนัก
โอ้กำลังลดน้ำหนักกำลังลดความอ้วน
งด ใช่งดแป้งงดน้ำตาล
แต่กี้น้ำหนักเท่าใดก่อ
เจ็ดสิบ
ตอนนี้เหลือเท่าใด
เหลืออยู่ห้าสิบเกา
เหลืออ้ยู่ห้าสิบเก้า
เพราะทำสิ่งนี้แหละ
เหรอ
<laughs>
ลดลงมาสิบกว่ากิโลนี่ พยายามลดความอ้วนมานี่โดนปานใดจังไดลงมาเป็นสิบกิโล
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
อืม
ฉะนั้นแล้ว ตรงนี้ก็เลยกินยากแน่
แม่
แต่ว่าเส้นก๋วยจั๊บนี่เต็มถ้วยเลย
กินได้แต่ผักกับเนื้อ
กิน เหรอกินได้แต่ผักกับเนื้อ ปาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซีหมอลำ
ถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะลุยแล้วค่ะ
บอก
<laughs>
โอ้คันเป็นตอนเช้านี่กินได้เลย
กินได้
กินได้แต่ว่าก็ต้องมีวิธีแก้ไขการกิน
แต่ต้องมีวิธีแก้ไขในการกิน
อ๋อ
กินแค่พอประมาณ
กินแค่พอประมาณ อ่า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ผู้เพิ่นกำลังลดความอ้วนในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้ปิ้ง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 เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขั้น ชอบขั้นมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ